เฮ้ยอะไรเนี่ย obsidian สีอะไรเนี่ยแล้วทำอะไรเนี่ย
เรียสีม่วงไงก็ขังพี่นะไงพี่ชาย
ว้า
ขังเหรอได้
ย
ขังพี่ไว้อะว้ายอยู่นั้นไงล่ะ
ไม่เข็ดเหรอโดนครั้งที่แล้วไม่เข็ดเหรอ
ว้าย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 
ไม่เข็ดอ่ะไม่เข็ดอ่ะอยากโดนอีกทีอ่ะ
ไม่เข็ดเหรอกูไม่เข็ดเหรอโคดี้ฮะ
ไม่เข็ด
จัดได้ดิพี่จัดได้ดิพี่
ได้
อยากเจออ่ะ
ถ้าออกไปได้เมื่อไหร่ก็เตรียมตัวตายแล้วกัน
ก็คงออกไปได้แล้วมั้ง
ออกมาให้ได้ก่อนเถอะ
ออกซิเจนสีม่วงเนี่ยออกไงเนี่ย
ได้ โอ้ยทุกคน
ป้าป้ากุ๊กไปดีกว่า
โชคดีนะโชคดีนะ
ทุกคนดูมันทำอีกแล้วดูสองคนหนึ่งคนโอ้ยผมมีอยู่คนเดียวก็ยังเอาอ่ะคือแต่ก่อนอ่ะทุกคนจำได้ไหมว่าทำคลิปแก้แค้นแรกอ่ะจะมีเพื่อนมาติดอยู่กับผมแต่ทีนี้คือแบบเพื่อนๆหายไงครับไม่ค่อยมีเพื่อนแล้วเหลืออยู่คนเดียวก็ยังเอาอ่ะชีวิตผมมันน่าสงสารขนาดไหนเอางี้ครับทุกคนกดไลค์คลิปนี้ให้ผมหน่อยนะครับให้ถึง หนึ่งพัน ไลค์ได้ไหมกดไลค์หน่อยนะครับแล้วก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยว่าอยากให้แก้แค้นด้วยอะไรเหมือนผมจะนึกออกเลยนะครับว่าผมจะแก้แค้นด้วยอะไรโดยผมจะแก้แค้นด้วยแบบ ที เอ็น ที แล้วกันนะครับอืมซึ่งไม่ใช่ ที เอ็น ที ธรรมดาจะเป็น ที เอ็น ที แบบเออเป็นนิวเคลียร์นะครับก็เดี๋ยวผมจะกดออกเซิร์ฟนะครับแล้วผมจะย้ายไปอีกโลกหนึ่งนะว่า ที เอ็น ที มันทำงานยังไงนะครับทุกคนโอเคตอนนี้นะครับทุกคนผมได้เข้ามาอีกโลกหนึ่งของผมแล้วนะครับที่ไม่มีเพื่อนเพื่อนอยู่ในเซิร์ฟนะก็เดี๋ยวผมจะมาจำลองวิธีการแก้แค้นของผมนะผมนึกออกแล้วก็คือผมจะเอา ที เอ็น ที นี้ครับมันชื่อว่า Super Volcano ที เอ็น ที นะครับหรือแปลเป็นภาษาไทยก็คือแบบโคตรจะภูเขาไฟ ที เอ็น ที เลยครับวิธีแก้แค้นของผมนะครับผมผมจะวาง ที เอ็น ที อันนี้นะครับนี่แบบนี้แล้วก็จุดอย่างนี้เลยปุ๊บนี่รอดูนะครับหมู่บ้านของพวกเขาก็จะพังแล้วพวกเขาก็จะตายแบบนี้เลยนะครับนี่ อือหือหายไปหมดเลยเผื่อไม่เห็นภาพเดี๋ยวไปที่โล่งๆให้โอเคครับทุกคนผมมาที่โล่งๆแล้วเดี๋ยวผมจุดให้ดูอีกรอบนึงนะครับนี่คือหมู่บ้านของเขาจำลองนะครับจำลองปุ๊บหมู่บ้านก็จะระเบิด ตูมหายหมดแล้วก็ตายเลยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมจะแก้แค้นด้วยวิธีนี้แหละนะครับก็วิธีการ craft ที เอ็น ที นี้นะครับก็คือเรา craft แบบนี้เลยนะครับก็ต้องใช้พวก magma block นะครับต้องน่าจะต้องไปนรกนะแล้วก็ใช้ volcano ที เอ็น ที นี้ครับใหม่ทีนะครับแบบนี้แหละเราจะไปแก้แค้นกันผมว่าลูกเดียวก็เหลือเฟือเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราขอกลับเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ไปหาของไประเบิดหมู่บ้านกันเลยโอเคทุกคนกลับมาแล้วก็เห็นใช่ไหมว่าระเบิดมันแรงแค่ไหนผมจะแก้แค้นด้วยวิธีนั้นนั่นแหละโอเคครับมีโต๊ะครับอันนี้ทุบได้ครับอ่าเฮ้ยในตัวผมมี trapdoor นี่มาโอ้ยพวกนั้นไม่ฉลาดซะเลย เอ้ย แล้วโอเคครับแล้วก็อ๋อนี่ไง trapdoor โอ้ยออกได้แล้วเว้ยกระจอกไม่ยอมดิสของโอ้ยโอเคครับก่อนอื่นผมต้องไปขโมยของก่อนเลยวิธีการที่ผมจะทำ ที เอ็น ที นั้นได้นะเหมือนผมจะต้องไปนรกก่อนโอ้โหที่นี่หมู่บ้านของนี่หมู่บ้านน่ารักปะอันนี้คือตัวอะไรผมไม่รู้จักอ่ะมันชื่ออะไรวะ ไม่รู้ว่ะทุกคนนี่คือคิตตี้อ้าคิตตี้ตอนนี้ผมอยู่บ้านมิกกี้เมาส์
หิวข้าวหิวข้าวอ่ะกุ๊ก
เฮ้ย
ไม่มี
เฮ้ยเขาอยู่ตรงนู้น
มีแต่มีแต่เนื้อ
ฮืด
อันนี้ก็ได้หนึ่งก็ได้หนึ่งก็ได้
อึบเนียน โอเคเข้าบ้านมิกกี้เมาส์
พอปะพอปะ
เยอะไป
หืมอยู่กันสองคนโอเคครับน่าจะง่ายๆ
ช่วงนี้คนน้อยๆนะพี่เนาะ
นั่นน่ะสิหายไปไหนหมดหน้า
เหนื่อยดิ
<laughs> เขาตายหมดแล้วไงล่ะคนเลยน้อยอ่ะ
ไปหาทำกันไหม
ไปดิ
เขาได้ยินผมปะ
ตัด
ทำอะไรอ่ะ
วะไม่รู้ครับโอเค
ไม้ดีกว่าตัดไม้ดีกว่าปะ
ไหนมีของเลยไหมเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว
ไม่มีขวานน่ะ
อู้ Netherite
ใช้ที่ขุดก็ได้ไม่เป็นไร
นี่ที่ขุดครับทุกคนโอเค
โห ยากไวจัง
เว้ย เข้ามาของฟูเลย Wither Rose เอ้ยเดี๋ยวทุกคนอันนี้เหมือนจะไปทำ ที เอ็น ที ได้นะเดี๋ยวผมขอ search ก่อน Volcano Volcano เนี่ยผมต้องใช้นี้อ่ามันต้องใช้ Wither นี่ครับดอกไม้ Wither โอเคดอกกุหลาบ Wither ครับเก็บไว้ก่อนแล้วก็เหมือนจะต้องอ่ามี ที เอ็น ที แค่นี้น่าจะพอครับมีอะไรอีกไหมอ่ะ เฮ้ยเมื่อกี้เอ้ยแป๊บนึงนะโทเทม อ่า crying obsidian เอามาเลย ต้องเอาอะไรอีกอะแป๊บนึงนะ แมกมาเหรอโอ้เดี๋ยวนะ ถังลาวาถังลาวาผมไม่มีอ่ะ ผมต้องไปหาลาวาด้วยใช่ไหมเนี่ยโอเคขอไปหาอุ้ยตรงนี้มีประตูนรกพอดี บ้านสติชสติชนะฮะที่มันเป็นตัวตุ๊กตาเอ้ยตัวการ์ตูนน่ะอ๋อป้ายเขียนว่าสติชครับไหนเข้ามาแล้วโอ้โหบ้านมืดจังเลยอ่ะ อ๋อเด็กนี่ไงเฮ้ยของเก็บของก่อนนะครับ มีโต๊ะคราฟไหมไม่มีเหรอทำถังลาวาครับผมต้องใช้กี่ถังวะอ๋อใช้สองอันก็พอแล้วโอเคครับ ทำถังถังธรรมดาก่อนแล้วค่อยไปตักลาวาที่นรกสวยเหลืออะไรอีกอะ obsidian ธรรมดาเอ้าลืมหยิบจากกล่องเมื่อกี้เดี๋ยวค่อยไปเอาแล้วกันนะครับเนี่ยตัวเนี้ยมันชื่ออะไรอะ ไม่รู้อะ มีของอะไรไหม โอ้ย redstone น่าจะต้องใช้แน่เอามาให้หมดเลยอืม ชุดเพชร ชึบเฮ้ยเสียงใครเดินเฮ้ยมีคนมาโคดี้โคดี้เดินมาตรงนั้นครับไม่รู้เห็นผมหรือเปล่าโอ้ตุ๊กตา
เฮ้ยกุ๊กบ้านใครสวยจังเลยบ้านกุ๊กเหรอ
แน่นอน
โอ้โหสวยเกิ
โอ้บ้าน
นสวย
อย่าง
คิตตี้เป็นบ้าน
จัด
นี้แหละอย่างนี้แหละ
ของกุ๊กนะครับ ต้องระเบิดซะหน่อยทุกคนเห็นตัวอย่างที่ผมระเบิดไปป่ะอย่างนั้นแหละหมู่บ้านนี้มันมันจะได้ไปไม่หายแค่บ้านครับมันจะหายทั้งหมู่บ้านเลยต่อไปไปที่บ้านคิตตี้จึ๊บเฮ้ย
บ้านพี่โคดี้อยู่ไหนอ่ะ
ไอพี่ที่อยู่นู่นอยู่นู่นบ้านมิกกี้เมาส์น่ะ
อยู่ไกลอ่ะ
โอ้บ้านมิกกี้เมาส์เหรอเอาบ้านของโคดี้ครับ
ไม่เห็นไกลเลย
ไกล อันนี้บ้านใครเนี่ย
อืม
ไม่รู้ดิลองเข้าไปเช็คดูหน่อยดิบ้านใคร
ของไม่มีเลยเหรอเนี่ย
บ้านใครเนี่ย
สวยนะ
มีผึ้งด้วยมีผึ้งด้วยมีผึ้งด้วย
วิสวยอ่ะ
โอ้เขาอยู่ตรงนู้นเราจะกลับไปที่บ้านมิกกี้เมาส์ก่อนนะครับครับเข้าบ้านมิกกี้เมาส์ก่อนไหนของอยู่ไหน obsidian อ่ะนี่ไง
มีบ้านเพชร
โอเค
โอเคครับบ้านเฮ้ยเขามาเฮ้ยเขามาหนี
โห
แป๊บนึงนะแป๊บนึงโอเค โอ้บ้านมิกกี้เมาส์นี่คือมันน่าระเบิดมากเลยทุกคนไป
เฮ้ยชื่อใครวะเนี่ย
อะไรอ่ะเฮ้ย
ไหนดูหน่อยสิ
เอ้ยลืมกด shift เอ้ย
นนท์นะ มาที่เลยพี่
มาจิมา
นี่มาดิมาดิพี่มาดิมาดิ
ฮึบ เอ้ยเอ้ย อุ้ยทุกคน
มาดิ
มา
มีอะไรกันอ่ะ
ฮึด
พี่นนท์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 หลุดพี่นนท์หลุดพี่นนท์หลุดพี่นนท์หลุด
จึ๊ด
อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยว
มาได้ยังไงมาได้
เลย
โอ้ยอย่า
ยังไง
เลย
ออก
ลุม
ยัดเลยยัดเลย
มาได้ยังไง
อือ เฮ้ยนี่ตายซะอือ
โอ้ย
ทุกคนผมหนีกันดีกว่า งั้น
มานี่เลยมานี่เลย
พี่ขอโทษพี่ยอมแล้ว ไม่เอาแล้วยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้วจะสู้หรอปะอืม
ไม่ยอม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 ทำไมไม่ยอมวิถอยก่อนถอยก่อนแล้ว
ฮึด
นี่
กัน
โอ้ยโอ้
ไง
ถอยก่อนถอยไปก่อน
ย
แบบ เฮ้ย
มาสิมาสิ
มันเจ็บนะพี่
เนี่ยเอาตีสิตีสิ
นี่
ตีสิอุ้ยอุ้ย
นี่ นี่
อุ้ยนี่ถ้ายังไม่อยากตายโอ้ย
สมน้ำหน้า
ขอตัวก่อน ไว้เจอกัน
อย่าให้เจออีกนะ
อุตส่าห์แบบที่จริงผมฆ่าผมก็ฆ่าได้เมื่อกี้แต่ผมผมทำไปแบบสับออยไงแบบอุ้ยกากอะไรเงี้ยแต่ ผมไม่ยังไม่อยากฆ่าด้วยวิธีนั้นครับผมอยากจะฆ่าด้วย น้ำมือของผมเองโอเคครับทุกคน โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่ โอเค เดี๋ยวผมจะต่อวงจรไปที่กลางหมู่บ้านนะครับปึ๊บอ่า redstone ตรงนี้ตรงนี้ไม่น่ามีใครมาเลยนะครับปึ๊บปักโอเคจากนั้น ทำอย่างนี้ครับ ขุดไปเลยแล้วก็เราก็จะต่อวงจรอย่างนี้ยาวๆนะครับใช่ป่ะมันติดป่ะผมไม่ค่อยเก่งวงจรเท่าไหร่อ่ะได้อยู่โอเคครับขุดไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงกลางหมู่บ้านนะครับพอถึงกลางหมู่บ้านผมก็จะอยู่ตรงนั้นแหละแป๊บนึงนะตึ๊ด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  จะถึงป่ะเนี่ย ถ้ามันสั้นไปเราต้องใช้ repeater ครับอย่างเงี้ยใช่ไหม อ่าถูกโอเคครับเราจะต่อไปเรื่อยนั้นทุกคนผมขอขุดไปเรื่อยจนกว่าจะถึงกลางหมู่บ้านนะขุดไปขอเวลาขุดแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมขุดมาถึงประมาณกลางหมู่บ้านแล้วนะครับเดี๋ยวผมขออุดตรงนี้ไปก่อนซึ่งตอนเนี้ยเรายังทำอะไรไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าผมไม่มีระเบิดไงล่ะนี่ดูดิทุกคนผมต่อมาแบบงืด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 
พี่โคดี้
ว่าไงว่าไง
งืดงืดเขาคุยอะไรกันด้านบนอ่ะ
นี่ให้ให้ให้
เขายังไม่รู้ชะตากรรมตัวเองสินะว่าเขากำลังจะตาย ปล่อยให้เขาสนุกสนานกันไปก่อนครับโอเคทุกคนผมต่อแบบนี้ปุ๊บถ้าผมกดใช่ไหมมันก็จะยาวไปถึงเส้นเมื่อกี้เลยแต่ว่าผมยังไม่มีระเบิดละสิผมต้องไปทำระเบิดก่อนครับซึ่งวิธีทำก็ volcano ต้องทำงี้ใช่ไหมโอเคครับเดี๋ยวเราไปหาถังลาวากันก่อนแล้วกันนะฮึบไปดีกว่าเข้าประตูนรก ฮึบ
หึเหมือนเห็นอะไรแวบๆเลยแฮะ
เห็นอะไรอ่ะ
น่าคิดไปเองเนี่ยเหมือนพี่
เฮ้ย
คิดเองละมั้ง
นนท์เลย พี่น่าจะคิดไปเองแล้วมั้งเนี่ย
กินข้าวน้อยไง
อืมหิวทีเลยกินข้าว
<laughs> กินข้าวน้อย โอเคมา เข้าประตูนรกเลยเฮ้ยอย่าบังอย่าบัง โอเคครับเราจะไปตักลาวา ปึ๊บมาแล้วเราเคยนี่ไงลาวาสองอัน แล้วก็โอ้ยตัวครับลืมมาไหมอีกแป๊บนึงนะมันผมต้องใช้แมกมาเกียร์น่ะสี่อันใช่ไหม สองโอ้ย อืมเป็นไง โอเคครับสี่อันไปกลับแค่นี้พอสี่อันแบบเหลือเฟือครับจากนั้นเราจะได้ระเบิดอันใหญ่ๆมาแล้ว ไม่รู้แหละแต่เตรียมตัวตาย เอ้าโผล่ไหนเนี่ย อ๋อตรงนู้นคือหมู่บ้านโอเค ทำไมมาโผล่ตรงนี้วะประตูนรกที่นี่แปลกๆครับเราจะไม่ต้องออกทางนู้นไง ทำโต๊ะครับแล้วก็คราฟอันนี้ครับนี่ได้แล้วจากนั้นโอเคได้ super volcano มานะครับโอเค นี่คือถ้าจุดนิดเดียวคือแบบตูมระเบิดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปวางทาง ทางที่ผมสร้างไว้อ่าตรงนี้สินะเอ้าอ๋อเดินเลยมาได้ไงวะทุกคน เราวิ่งไปวางระเบิดกันเลยทุกคนจำภาพหมู่บ้านไว้นะครับตอนนี้หมู่บ้านมันจะไม่เหลืออะไรแล้วโอเคครับทุกคนมาปุ๊บตรงนี้โอ้ตรงนี้คือใต้เก้าอี้งั้น
ทำแล้ว
เราวางตรง
เสียงอะไรพี่ไม่เห็นได้ยินเลย
อะไรอ่ะเขาทำอะไรอ่ะ
ให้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 
ตึ๊บตรงนี้กัน
โอ้ thank you ขอบใจมากเลย
ตึ๊บ โอเคขุดเป็นหลุมไว้เขาไม่น่ามีใครเห็นต้องรีบไปต้องรีบไปโอเคครับผมวางระเบิดแล้วเตรียมจุดระเบิดนะ โอเค ผมว่าผมน่าจะอยู่ไกลพอที่จะแบบไม่โดนรัศมีของระเบิดนะ โอเคทุกคนพร้อมยังผมจะจุดแล้วนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะจุดระเบิดเลยนะครับทุกคนพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วกดไลค์แล้วก็หมู่บ้านนี้จะพังพินาศเลยนะครับโอเคทุกคนผมจะกดเลยนะสามสองหนึ่งปึ๊บเดี๋ยวขอให้
เฮ้ยเฮ้ย
work
เกิดอะไรขึ้นเลยเกิดอะไรขึ้นเลย
เฮ้ยอุ้ย ทุกคนระเบิด โอ้ โหพังหมด ทุกคนผมบอกแล้วเป็นไงโอ้ยพังหมดเลยแล้วพวกเขาตายไหนมีศพไหมมีของไหมไม่รู้ไม่มีของไม่เป็นไรทุกคนแต่ว่า <laughs> ทุกคนจำภาพหมู่บ้านได้ไหมตอนนี้มันไม่เหลือซากเลยอะเฮ้ย เวอร์ระเบิดแรงจัดโอเคทุกคน ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการแก้แค้นครั้งนี้เพราะว่ามีคนคอมเมนต์ไอเดียมาบอกบอกว่าอยากให้ระเบิดอะไรแบบนี้นะครับทุกคนโอเคงั้นผมมีระเบิดอีกสองระเบิดท้ายคลิปนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันเลยโอเคครับทุกคนผมแก้แค้นเพื่อนๆเสร็จแล้วเป็นไงบ้างสนุกกันไหมสะใจไหมครับทุกคนก็นี่คือท้ายคลิปเลยนะครับผมมี ที เอ็น ที ให้ทุกคนเลือกนะครับอันนี้ชื่อว่า วาย ที เอ็น ที กับ Mini Nuclear ที เอ็น ที นะครับทุกคนคลิปหน้าอยากให้ผมแก้แค้นเพื่อนๆด้วย ที เอ็น ที ไหนนะครับระหว่าง ที เอ็น ที วาย ที เอ็น ที Mini Nuclear นะครับเดี๋ยวผมเอาให้ดู วาย ที เอ็น ที ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปหน้านะคอมเมนต์มากันตอนนี้เลยนะครับปึ๊บถ้าจุดอันนี้มันก็จะแบบ โอ้โห จะไปที่ไหนเนี่ย โอ้ยเป็นหลุมเลยแบบนี้ครับอันนี้คือ วาย ที เอ็น ที นะ ที เอ็น ที แรกต่อไป Mini Nuclear นะครับนี่คือมินินะอันเล็กๆดูนะเดี๋ยวผมกด เอ สาม ให้ดูตอนนี้ผมอยู่ บาย หนึ่งร้อยสิบสองนะครับถ้าผมจุดปุ๊บ พุ่งมา สองพัน กว่า แบบนี้แหละทุกคนโอเคก็อยากให้ผมแก้แค้นด้วย ที เอ็น ที อะไรต่อไปนะครับคอมเมนต์มากันเลยนะครับโอเคบ๊ายบาย